ค่ะพี่น้องบอกเลยว่าบุคลากรของเสียงวิหคคือเป็นบุคลากรคุณภาพอีหลีค่ะ เพราะว่าแต่ละตัวละครพี่น้องแสดงออกมาได้สมบทสมบาทและคือเหมือนเป็นธรรมชาติแล้วเป็นอะไรที่เก่งมากๆสำหรับแต่ละคน แล้วพี่น้องอยากให้พี่น้องเห็นฉากนี้นะคะ เป็นฉากที่เอากระดูกง่ามตากลับบ้าน น้ำตาท่วมจอพี่น้องคะ อันนี้คือต้องยอมรับอีหลีแล้วมาเบิงความสามารถของอ๊ะอายสกุณาพรเด็กน้อย 12 ขวบ ซึ่งร่วมแสดงกับผู้ใหญ่อะพี่น้อง แล้วอีหลาก็แสดงได้ออกมาอย่างดีพี่น้องคะ บทเรียกน้ำตาของน้องอ๊ะอายสกุณาพรบอกเลยว่าเก่งจริงสำหรับเด็กคนนี้ มาเบิงฉากเรียกน้ำตา ฉากที่เอากระดูกง่ามตากลับมาบ้านนะคะพี่น้อง เบิงให้เบิงศิลปินทุกคนบ่ว่าเป็นพระเอกโอ๊ตฉลองชัยหรือว่าทุกคนพี่น้องที่จะให้พี่น้องเบิ่งนี่ให้พี่น้องจับตามองว่าแสดงได้ดีมากๆ เก่งมากๆสำหรับหมอลำเสียงวิหคพี่น้องมาเบิ่งค่ะ อ๊ะอายพี่น้อง พระเอกโอ๊ตค่ะ ไห้จริงพี่น้อง น้ำตาไหลจริงค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ นี่คืออีกหนึ่งบทบาทของน้องอ๊ะอายสกุณาพรพี่น้อง บ่ว่าสิได้รับบทบาทใด อีหล่ามีความเก่งความสามารถ นี่เขาเอิ้นว่าศิลปินของแท้พี่น้อง ศิลปินขนานแท้เลยสำหรับน้องอ๊ะอายสกุณาพร คงสิอยู่ในสายเลือดของเขามาพี่น้อง ยายสิเชื่อมั่น ลองให้เฮาไปแสดงหรือว่าไปร้องไปรำคือน้องมึงแหน่เฮ็ดบ่ได้ดอกพี่น้อง สายเลือดเฮาบ่มีคำว่าเป็นศิลปินพี่น้องคะ ที่เห็นอ๊ะอายสกุณาพรคือทั้งสงสารทั้งน่ารัก เป็นอะไรที่สร้างตำนานใหม่ทุกสถานที่ เมื่อมื้อคืนพี่น้องลมหนาวมากๆ ขนาดตอนนี้ยายสิต้องใส่เสื้อแขนยาวพี่น้อง คือหนาวมาก ขนาดสายแล้วนะ ตอนนี้ 9 โมงกว่าแล้ว ยังหนาวอยู่เลยสำหรับวันนี้นะคะ อากาศเย็นค่ะ แล้วมื้อคืนค่ะ เป็นอีหยังที่หนาวเย็นมากๆ อ๊ะอายสกุณาพรสร้างตำนานใหม่พี่น้อง เบิ่งเทิงสู้นั่นแหม เบิ่งความสู้ของเด็กน้อยผู้นี้พี่น้อง นั่งห่มผ้าอยู่เทิงเวทีพี่น้องเบิ่ง พี่น้องเบิ่งเด้ออีหล่าเด้อ หนาวว่าซั่นพี่น้อง ห่มผ้าเด้ แต่ก็ยังสู้อ่ะพี่น้อง ถ้าเป็นเด็กน้อยทั่วไปสิบ่งอแงบ่ค่ะ 12 ขวบเด้พี่น้อง อย่าลืมว่า 12 ขวบนะคะ สิบ่งอแงบ่พี่น้อง แต่น้องอ๊ะอายสกุณาพรคือ ถ้าไม่จบฉาก น้องจะไม่ลงพี่น้องค่ะ ค่ะ น้องจะไม่ลง น้องจะทำหน้าที่ของตัวเองดีที่สุดสำหรับน้องอ๊ะอายสกุณาพรนะคะ สมแล้วที่ พ่อจ๋าย่านุเพิ่นทุ่มเทแรงกายแรงใจให้กับเด็กน้อยผู้นี้ แล้วสำหรับแม่ๆ นะคะ คนที่ทุ่มแรงกายแรงใจซัพพอร์ตหรือเอ็นดูเด็กคนนี้ ก็ไม่สูญเปล่า เพราะว่าเด็กคนนี้เป็นเด็กที่สู้เหลือเกิน เป็นเด็กน้อยที่บ่เสียดาย บ่เสียดายแรงกายแรงใจที่เฮาดันด้นไปหาน่ะพี่น้อง แล้วมื้อวานอยู่เพจใดน้อยายสิทธิ์เห็น เดี๋ยวนะ คือแฟนคลับในเพจของบ่าวเบิร์ด แอดมินบ่าวเบิร์ด เบิร์ดนครินทร์พี่น้องคะ มีคน บ่าวเบิร์ดเพิ่นโพสต์นะคะ เพิ่นบอกว่า ทุกพื้นที่มีแต่อ๊ะอาย ล่าสุดแม่เจ้าภาพมักหลาย ตัดสินใจเซ็นสัญญาจ้างวงใหญ่ เอาไปหมดวงเลยว่าซั่นพี่น้อง อันนี้คือหลังจากทำการแสดงแล้วมักอ๊ะอายแฮงพี่น้อง ทำสัญญา เซ็นสัญญาจ้างต่อ ปีละของอีหล่าคือสามารถดึงดูดใจแฟนคลับ FC ได้ปานนั้น ยายสิทธิ์เว้าตลอดพี่น้องว่าเด็กคนนี้มีอานุภาพมาก เป็นอะไรที่สุดยอดมากๆ สำหรับน้องอ๊ะอาย สกุณาพรพี่น้องคะ แล้ววันที่ 3 พฤศจิกายน 2568 นะคะ ของปีนี้ตัวนี้พี่น้อง ขออภัยเด้อพี่น้อง ยายสิทธิ์ว่ามันเป็นจ้างข้ามปี คือแสดงเสร็จ เซ็นสัญญาจ้างต่อ วันที่ 3 พฤศจิกา 2568 พี่น้องคะ ยายสิทธิ์ขออภัยค่ะ นี่พี่น้องคะ สิ่งที่แฟนคลับ FC ประทับใจหรือว่าเสน่ห์ของน้องอ๊ะอาย สกุณาพร ยายสิทธิ์บอกเลยว่า สุดยอดมากๆ นะคะ แล้วแฟนคลับ FC พี่น้องคะ พ่อลูกคู่บุญคู่บารมี คู่ปังตลอดกาลจ้า ว่าซั่น ใช่ค่ะ ถ้าเอาอลังการโชว์ ก็ต้องรับเชิญต่างหาก แต่จะไปได้ไหม ถ้างานไกลกัน ปังมาก น้องอ๊ะอาย ใครๆ ก็รักน้องค่ะ พี่น้อง ใช่ค่ะ บางคนก็คือตัดสินใจจ้างเลย เอาอลังการโชว์ก็ต้องรับเชิญพ่อจ๋ากับอ๊ะอายจังซี้ล่ะพี่น้องคะ แต่ถ้าจ้างวงใหญ่ในราคา 300,000 อัพเนี่ย ก็จะได้เต็มวงพี่น้องคะ เป็นอีหยังที่สุดปัง นี่แหละเพิ่นว่าพ่อลูกคู่บุญพี่น้องเบิ่งดู คือปังมาก เจอกันจ้าลูก แม่เจ้าภาพยินดีต้อนรับจ้า ว่าซั่น แม่เจ้าภาพยังออกมาคอมเมนต์ให้กับอีหล่าน้อยอีกพี่น้องคะ ทางด้านบ่าวเบิร์ดเพิ่นก็ออกมาตอบกับคอมเมนต์ของแม่เจ้าภาพ นี่เด้พี่น้องแม่เจ้าภาพ ว่าซั่นพี่น้อง ว่าไปแล้วนะ ปีนี้เสียงวิหคแสดงดีมากๆ ทุกๆ คนเก่งนะพี่น้อง ยายสิทธิ์บอกแล้วว่าเก่งทุกคนอีหลีค่ะ ปังมากๆ อ๊ะอาย สกุณาพร เลิศมากค่ะ ขอให้งานเจ้าภาพมาจ้างเยอะๆ ปังๆ นะคะ ดังๆ ปังๆ นะคะ ลูกพาวงไปไกลบินไกลทั่วฟ้า สวยงามนะคะ พี่น้อง บอกเลยว่าสุดยอดมาก สุดปังมาก สำหรับน้องอ๊ะอาย สกุณาพรนะคะ พี่น้องคะ แล้วสำหรับ คนที่แรงซัพพอร์ตของเฮาแบบอยากได้เสียงวิหคนะคะ พี่น้อง ให้เชื่อมั่นเชื่อใจในผู้บริหาร ถึงว่าจะเป็นวงเล็กก็แค่เล็กจากวงใหญ่ลงนิดหน่อย แต่ว่าคุณภาพยายสิทธิ์เชื่อมั่นว่า ระดับบอสนุบอสนกบ่เฮ็ดให้น้อยหน้าแน่นอนพี่น้อง ความปังบังเกิดแน่นอนสำหรับท้ายปี 68 ต่อปี 69 อลังการโชว์ของบอสนกบอสนุสิกระหึ่มทั่วประเทศแน่นอนพี่น้องคะ ยายสิทธิ์เชื่อมั่นแบบนั้นนะคะ จังใดก็ตามซ่างพี่น้อง สำหรับค่ำคืนนี้นะคะ อย่าลืมไปให้กำลังแรงใจหมอลำเสียงวิหคนะคะ ทำการแสดงอยู่ที่บ้านต้อนพี่น้อง ทำการแสดงอยู่ที่บ้านต้อน ตำบลเหนือ อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ 9 กุมภาพันธ์ 2568 พบเจอกับอีหล่าน้อยน้องอ๊ะอาย พร้อมทีมงานพ่อจ๋าย่านุนะคะ ไปชมโมเมนต์น่ารักน่ารักของพ่อจ๋า ไปชมโมเมนต์น่ารักน่ารักของย่านุ พี่น้องคะ บ่มีคำจะบรรยายแล้ว ซุมื้อคือน่ารักมากๆ เก่งแล้วก็ฉลาด ความโดดเด่นของอ๊ะอาย สกุณาพรยิ่งโตยิ่งโดดเด่นพี่น้องคะ แฮ่งใหญ่แฮ่งงาม ใส่ชุดหยังก็งาม พี่น้องเห็นน้องอ๊ะอาย สกุณาพรใส่รองเท้าส้นสูงแล่นบนเวทีบ่ อันนี้คือความสามารถอีกอย่างหนึ่งของเด็กน้อยผู้นี้ ขนาดเฮาถือไม้กันเท้าใส่ก็ยังสิล้มอยู่พี่น้อง แต่อ๊ะอาย สกุณาพรสามารถใส่ส้นแล้วก็กระโดดโลดเต้นบนเวทีอย่างสวยงาม เดินเชิดหน้าอกผายไหล่ผึ่งอย่างเด่นมากสำหรับเด็กน้อยคนนี้นะคะ น้องอ๊ะอาย สกุณาพร ฝากแม่ๆ แฟนคลับ FC เป็นกำลังแรงใจให้บอสนกพงศกร พร้อมด้วยองค์กรหมอลำเสียงวิหคนะคะ พร้อมด้วยอีหล่าน้อยนะคะ สู่ผู้สู่คนในวงเสียงวิหคค่ะ เป็นกำลังแรงใจให้นะคะ สำหรับมื้อนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ